สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่จับจ้องมองจีน รายการที่จะจับตาดูความเคลื่อนไหวของจีนในทุกมิตินะครับ ถ้าหากพูดถึงจีนแล้วนึกถึงอะไร แน่นอนว่าคำตอบนั้นต้องหลากหลายมิติอย่างแน่นอน ขึ้นอยู่กับว่าจะมองมิติไหน แต่สิ่งที่ต้องยอมรับทุกวันนี้ก็คือว่าจีนนั้นมีความโดดเด่นในแทบทุกมิติเชิงสร้างสรรค์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวิถีชีวิต วัฒนธรรม เทคโนโลยี การศึกษา โครงสร้างพื้นฐาน การลงทุน และการแข่งขันระดับโลก วันนี้เราจะไปดูกันว่าความโดดเด่นในความเป็นจีน ในมุมมองของนักคิดนักวิชาการนั้น แตกต่างจากที่เราคิดหรือไม่ คุณพลอยปิยวรรณพาไปคุยครับ
จีนเป็นประเทศที่มีเอกลักษณ์และความเป็นตัวตนสูงด้วยความที่เป็นประเทศซึ่งเต็มไปด้วยอารยธรรมโบราณ ประเพณี วัฒนธรรมที่สืบทอดกันมาอย่างฝังรากลึก เป็นหนึ่งในไม่กี่ประเทศที่สามารถรักษาสิ่งที่มีคุณค่าเหล่านี้ไว้ได้เป็นอย่างดีท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลาในโลกยุคปัจจุบัน จุดเด่นของจีนที่ยังคงอยู่กลายเป็นสิ่งที่ยึดผู้คนเอาไว้ในสังคมด้วยกัน และขับเคลื่อนให้ประเทศก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง หากพูดถึงวิถีชีวิต หรือวัฒนธรรมที่บ่งบอกความเป็นจีน คุณผู้ชมนึกถึงอะไร และกว่าจะมาเป็นประเทศที่มีความแข็งแกร่ง จีนผ่านอะไรมาบ้าง วันนี้เรามาหาคำตอบกันค่ะ พลอยมีโอกาสได้พูดคุยกับ2ผู้เชี่ยวชาญด้านภาษาจีน จากมหาวิทยาลัยรังสิตสะท้อนมุมมองให้ฟังอย่างน่าสนใจ อาจารย์บุญธิยารักสวน บอกเล่าความเป็นตัวตนของจีน ผ่านวัฒนธรรมโบราณ ให้เราเห็นภาพเป็น 5 ด้าน ทั้งวัฒนธรรมที่เกี่ยวกับพิธีการ เช่นงานแต่ง งานศพ แนวคิดดั้งเดิมที่ผู้คนรู้จักกันดี เช่นลัทธิขงจื้อ หรือเต๋า วัฒนธรรมด้านตัวอักษรที่มีมายาวนาน ตามมาด้วยภาพวาด ดนตรีจีน และการเต้นรำ รวมไปถึงวัฒนธรรมครอบครัวที่ถือว่าเป็นพื้นฐานสำคัญของประเทศโดยชาวจีนให้ความสำคัญกับการสร้างครอบครัว การแต่งงาน การเคารพผู้ที่อาวุโส เชิดชูบรรพบุรุษ และให้ความสำคัญกับความปรองดอง ซึ่งวัฒนธรรมทั้งหมดนี้เอง กลายเป็นปัจจัยสำคัญ หล่อหลอมประเทศจีนให้พัฒนามาจนถึงทุกวันนี้
ค่ะลักษณะเด่นของวัฒนธรรมจีนนะคะก็ข้อแรกเลยค่ะมีประวัติความเป็นมาที่ยาวนานมากๆนับจนถึงปัจจุบันเนี่ยกินระยะเวลายาวนานเกือบ 5,000 ปีแล้วนะคะถือว่ายาวนานมากๆเลยด้านที่2นะคะก็คือเป็นวัฒนธรรมที่มีการสืบทอดกันมารุ่นต่อรุ่นค่ะในปัจจุบันเนี่ยวัฒนธรรมไม่ได้เพียงแค่ยังหลงเหลืออยู่ในประเทศจีนหรือสังคมจีนแต่ว่ายังคงส่งผลค่ะต่อความคิดรูปแบบการดำเนินชีวิตศิลปะวัฒนธรรมแล้วก็ระบบระเบียบต่างๆในสังคมด้วยแล้วก็เชื่อว่ายังจะคงสืบทอดกันต่อไปรุ่นต่อรุ่นอย่างนี้ไปเรื่อยๆด้วยนะคะ และด้านที่ 3 เลยก็คือเรื่องของแนวคิดคำสอนต่างๆ ที่มีคุณค่านะคะ สิ่งเหล่านี้สอดแทรกอยู่ในวัฒนธรรมจีนค่ะ และเอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งของวัฒนธรรมจีนเลยก็คือยังแฝงไปด้วยวัฒนธรรมที่โดดเด่นของชนกลุ่มน้อยค่ะ เนื่องจากประเทศจีนเนี่ยมีชนกลุ่มน้อยถึง 55 ชนกลุ่มน้อยด้วยกันค่ะ ดังนั้นในวัฒนธรรมจีนเนี่ยก็จะเป็นมีเอกลักษณ์มากๆ เพราะว่ามันแฝงไปด้วยวัฒนธรรมของชนกลุ่มน้อยด้วยค่ะ
และกว่าจะมาถึงวันนี้ จีนผ่านอะไรมาบ้าง อาจารย์หลี่ห้าวชาง อาจารย์ประจำสาขาวิชาภาษาจีน เล่าย้อนไปตั้งแต่ยุคปลายราชวงศ์ชิง ช่วงที่มีการปิดประเทศ จนถึงช่วงที่เป็นสาธารณรัฐ ต่อมาถึงช่วงปฏิวัติที่พรรคคอมมิวนิสต์ได้รับชัยชนะ จนถึงช่วงปฏิรูปและเปิดประเทศ ปี 1978 และในที่สุดก็เข้าสู่ยุคสังคมนิยมยุคใหม่นำโดยผู้นำคนสำคัญของจีน อย่างประธานาธิบดีสีจิ้นผิง
那第五个方面呢，也就是中国特色社会主义新时期。那这个时期有什么特点呢？也就是民族复兴。那我们知道，这个2012年呢，也是中国国家主席习近平当选主席之年。那经过这十几年的发展，中国的经济总量继续保持第二。那我们知道，这个中国提出的这个“一带一路”倡议以及人类命运共同体这些理念都得到了国际社会的普遍认可。那总而言之啊，我们可以看到，就是中国通过这五个阶段、五个时期的发展呢，就是中国建立了自己的社会主义道路，并且向着这个中华民族伟大复兴的这个历史目标继续前进。
เราเห็นภาพการเปลี่ยนแปลงของสังคมจีนในแต่ละช่วงเวลาสำคัญ จนกลายมาเป็นประเทศจีนในปัจจุบัน และระหว่างการเปลี่ยนแปลงที่ว่าวิถีชีวิตของคนจีนต่างไปจากเดิม และพัฒนาไปไกลเลยทีเดียวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นด้านการสื่อสาร จากจดหมายสู่สมาร์ทโฟน การเดินทางที่สะดวกขึ้นด้วยรถไฟความเร็วสูง การซื้อสินค้าผ่านทางออนไลน์ การใช้จ่ายในรูปแบบสังคมไร้เงินสดที่ปลอดภัยมากขึ้น ไม่ต้องพกเงินสดอีกต่อไป และด้านที่ 5 การศึกษาที่จีนเองให้ความสำคัญมาโดยตลอดค่ะ
那从2008年开始呢，中国政府在全国范围内取消了这个城乡义务教育阶段的这个学杂费，让所有的这个中国孩子呢都有机会进入校园学习。那我觉得这是一个很大的一个跨越吧。然后另外一个呢，就是在疫情期间呢，我们也可以看到中国很多的线上学习 APP，比如说钉钉，还有这个腾讯会议，还有这个什么华为云等等。那这些这个学习的线上的 APP 呢，就非常非常的方便。无论你在中国的任何一个地方，只要有网络，都可以进行学习。那这些 APP 呢，让中国的学生可以接受到远程的更为优质的这个学习资源。所以，可以看出啊，中国的人的生活呢，就是发生了翻天覆地的变化。中国人的衣食住行啊，四个方面都发生了很大的改变。
ส่วนปัจจัยที่ทำให้จีนเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว อาจารย์บุญธิยาวิเคราะห์ไว้เป็นประเด็นได้อย่างน่าสนใจ
ประเด็นหลักเลยที่ทำให้ประเทศจีนเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วก็คือเรื่องของการปกครองด้วยระบบสังคมนิยมค่ะ
ค่ะ
ประเทศจีนมีการวางระบบสังคมนิยมของตัวเองแล้วก็พัฒนาระบบสังคมนิยมนี้อย่างต่อเนื่องนะคะถ้าหากเราจะมองถึงปัจจัยที่แท้จริงเราอาจจะแบ่งได้เป็น2ส่วนค่ะคุณพลอยก็คือปัจจัยภายในแล้วก็ปัจจัยภายนอกนะคะสำหรับปัจจัยภายในก็คือเกิดขึ้นในประเทศจีนเองนะคะอาจจะแบ่งได้เป็นเรื่องของระบบการพัฒนาระบบเครือข่ายการสื่อสารค่ะปัจจุบันนี้ชาวจีนใช้ 5G กันทั่วประเทศเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นในเมืองในชนบทสามารถเข้าถึง
อืม ค่ะ
5G กันได้หมดแล้วแล้วก็กำลังพัฒนาไปสู่ 6G ค่ะ ต่อมาจะเป็นเรื่องของการวางโครงสร้างพื้นฐานค่ะประเทศจีนถือว่าเป็นอันดับต้นๆในโลกที่วางโครงสร้างพื้นฐานได้ดีมากๆนะคะอย่างเช่น
ค่ะ
รถไฟความเร็วสูงที่วิ่งได้ประมาณ300กว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะคะก็สร้างความสะดวกในการเดินทางถึงกันทั่วประเทศแล้วก็ยังมีสะพานที่เชื่อมระหว่างพื้นที่สำคัญค่ะอย่างเช่นเชื่อมระหว่างฮ่องกงแล้วก็เมืองจูไห่ที่อยู่ทางมณฑลกวางตุ้งของจีนแล้วก็มาเก๊านะคะนอกจากนี้ยังมีเรื่องของแพลตฟอร์มค่ะที่อำนวยความสะดวกในเรื่องของการซื้อขายสินค้าออนไลน์ทำให้ประชาชนทั่วประเทศถึงแม้ว่าอยู่ในพื้นที่ห่างไกลค่ะก็ยังสามารถ
ค่ะ
ซื้อสินค้าได้อย่างสะดวกสบายนะคะแล้วก็ยังมีเรื่องของการชำระเงินที่ตอนนี้เป็นระบบออนไลน์เกือบจะหมดแล้วใช่ไหมคะประเทศจีนเนี่ยเข้าสู่ระบบสังคมไร้เงินสดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วถูกต้องสแกนจ่ายผ่านแอปพลิเคชันต่างๆอย่างเช่นที่เรารู้จักกันก็คือที่จีนเรียกว่าจือฟู่เป่าในไทยเราจะเรียกกันว่าอาลีเพย์ใช่ไหมคะจ่ายผ่านเวซินจือฟู่หรือว่า
ค่ะ อืม สแกนจ่ายอะไรอย่างงี้ง่ายมาก ค่ะ
WeChat Pay นะคะมี Union Pay ซึ่งถือว่าเป็นระบบการชำระเงินออนไลน์ที่ปลอดภัยมากๆของประเทศจีนนะคะแล้วด้านสุดท้ายที่สำคัญมากๆเลยก็คือเรื่องของการศึกษาค่ะคุณพลอยโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังสถานการณ์โควิดผ่านพ้นมานะคะจีนได้มีการพัฒนาเว็บไซต์แล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆที่ให้นักเรียนเนี่ยได้เรียนในรูปแบบออนไลน์ได้เข้าถึงความรู้ได้สะดวกขึ้นแล้วก็มีโอกาสเข้าสู่การศึกษาเข้าถึงการศึกษาอย่างทั่วถึงมากขึ้นค่ะทั้งหมดนี้เป็นปัจจัยภายในแล้วเรายังมีปัจจัยภายนอกอีกค่ะคุณพลอยปัจจัยภายนอกด้านแรกเลยคือเรื่องของการลงทุนระหว่างประเทศค่ะประเทศจีนเนี่ยปัจจุบันถือเป็นหนึ่งในประเทศที่ดึงดูดนักลงทุนจากต่างประเทศมากๆด้านต่อมาก็จะเป็นเรื่องของการแข่งขันระหว่างประเทศนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ประเทศจีนเนี่ยถือว่าเป็นประเทศที่มีความมั่งคั่งทาง เศรษฐกิจ
อืม
สังคม วัฒนธรรม รวมไปถึงมีบุคคลที่มีความสามารถมากมาย หรือว่าคนจีนเขาเรียกว่าเหรินฉาย ก็คือบุคคลที่มีความสามารถ สิ่งเหล่านี้ค่ะเป็นปัจจัยที่ทำให้ประเทศจีนสามารถแข่งขันกับนานาประเทศได้อย่างสบายมาก ด้านต่อมาก็จะเป็นเรื่องของความขัดแย้งทางการค้าค่ะ
ค่ะ
โดยปกติประเทศใหญ่ๆ ประเทศมหาอำนาจก็จะมีความขัดแย้งทางการค้าอยู่แล้ว แล้วด้วยความที่ประเทศจีนเขาอยากจะก้าวผ่านความขัดแย้งนี้ไปให้ได้ เขาจำเป็นต้องพัฒนาประเทศของเขาขึ้นมา โดยการพัฒนาในเรื่องของนวัตกรรมต่างๆ
ค่ะ
เราจะเห็นว่าจีนเนี่ยมีการพัฒนาในเรื่องของพลังงานใหม่
อืม
ปัญญาประดิษฐ์ แล้วก็ศาสตร์ในสาขาอื่นๆ อีกมากมาย เพื่อล้ำหน้าประเทศที่เป็นคู่แข่งไป ด้านสุดท้ายเลยก็คือเป็นเป้าหมายเชิงกลยุทธ์ของจีนค่ะ จีนเนี่ยนะคะมีการวางแผนเพื่อพัฒนาเมืองและมณฑลต่างๆนะคะ โดยเป็นแผนพัฒนาสังคมและเศรษฐกิจแห่งชาติค่ะคุณพลอยเป็นวาระ 5 ปี
ค่ะ
นะคะ ปัจจุบันที่ใช้อยู่เป็นฉบับที่ 14 แล้วค่ะ
อืม
ก็จะกินระยะเวลาตั้งแต่ปี 2021 ถึงปี 2025 เลยนะคะ ในแผนพัฒนาเหล่านี้ก็จะมีนโยบายที่เป็นรูปธรรม
ค่ะ
แล้วนอกจากนี้เขายังได้วางแผนการพัฒนาระยะยาวนะคะ ซึ่งจะล่วงกินเวลาไปถึงปี 2035 เลยค่ะ ก็จะพัฒนาทุกอย่างอย่างเป็นรูปธรรม แล้วก็เมื่อนำปัจจัยภายนอกทั้งหมดนี้รวมเข้าด้วยกันทำให้ประเทศจีนเกิดการพัฒนาอย่างรอบด้าน แล้วก็เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วค่ะ
จากนี้ไปยังมีความเปลี่ยนแปลงอีกมากมายรอจีนอยู่ ท่ามกลางความไม่แน่นอนในด้านต่างๆ อย่างเศรษฐกิจที่ผันผวน ปรากฏการณ์ธรรมชาติ ถือเป็นความท้าทายสำคัญที่มังกรยักษ์ใหญ่อย่างจีน ต้องเตรียมพร้อมรับมือตลอดเวลา
คำว่าตลอดเวลาสำหรับจีนนั้นมีความหมายอย่างเหลือเชื่อครับ มีบทวิเคราะห์ของหัวชุนอิงซึ่งทำงานด้านต่างประเทศของจีนสรุปเอาไว้ว่าใน1นาทีนั้นเกิดอะไรขึ้นในจีนบ้าง เช่นทุก1นาทีมีธุรกรรมมากกว่า 1,000 ล้านหยวน 1 นาทีผลิตรถยนต์ไฟฟ้าได้ 10 คัน และทุก1นาทีมีการสร้างเส้นทางเพิ่ม 481 เมตรเป็นต้น ช่วงหน้าก็น่าสนใจ เพราะมีเรื่องราวของนักศึกษาไทยที่ได้ทุนไปเรียนต่อที่จีนและมีปัญญาเป็นต้นทุนในการหางานหาเงินจนกลายเป็นธุรกิจจนถึงทุกวันนี้จับจ้องมองจีนในอีกสักครู่ครับ